สวัสดีครับชาวเดสเกมท่านอยู่กับผม gongza นะครับนี่ท่านหนึ่งในเกม RainbowSix Siege กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เรียกได้ว่าผมเจอปืนกระบอกหนึ่งครับของ Jaeger นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นปืน กระบอกแรกเลยปะที่มีมีดติดข้างหน้านะครับซึ่งจริงๆมันก็คงเป็นแค่เครื่องประดับนะฮะแต่ผมว่าติดแล้วเท่จัดนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นปืน Jaeger ครับผมเป็นปืนติดมีดติดอันแรกเลยในเกมนี้ใช่ไหมน่าใช่แหละนะครับก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวยดีนะครับใส่เลยใส่เลยไหนขอไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะนี่เลยครับผม งอ ใส่แล้วดูดีนะครับซึ่งปืนนี้อยู่ใน Battle Pass Level 50 นะครับก็ใครที่อยากได้นะครับก็รีบเก็บกันนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวยดีนะครับเรียกว่าทำให้ปืนเนี่ยเบาลงแน่ๆฮะถ้าเกิดเอาตรงนี้ออกไปนะฮะไม่สวยงามสวยงามเอาไปเล่นในเกมดีกว่าทุกคนสำหรับปืนติดมีดนะฮะ <laughs> ติดมีดแบบเอามาพันด้วยนะ โคตรเท่ไม่ได้แบบไม่ใช่เป็นมีดปลายปืนนะฮะอันนี้เอามีดมาพันเฉยๆ <laughs> มาเลยครับทุกคนกับ Jaeger ปืนติดมีดของเรานะครับมาดูกันว่าในเกมจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม เอ้ยปืนลายสวยนะครับง้อมีมีดเห็นไหมเห็นจะงอยมีดไหมทุกคน มีจะงอยมีดอยู่หน่อยนึงครับแม่ดูดี skin ดูดีนะครับ <laughs> เรียกว่าเป็นวัยรุ่นทำอุปกรณ์นะครับไหนๆปืนเราก็ไม่มีที่ให้ติดมีดปลายปืนนะครับดังนั้นเราก็เอามาพันกับปืนเลยแล้วกันนะฮะเรียกว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะครับเป็นไหม <laughs> รอลุยครับตอนนี้ศัตรูไม่มานะครับ ได้แต่นั่งรอนั่งลุย มีโดรนเห็นผมแล้วครับ เฮ้ย หน้าเจาะเข้าข้างหน้าเลยนะฮะ หรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนที่ไม่โดน โอเคมันเจาะซ้ายกับขวาแล้วครับ
Located a bomb.
โซเฟียตายไปแล้วฮะ ตายครับ
One op 4 remaining.
โอ้ยครึ่งหลอดเพื่อน แม่นิดเดียวนิดเดียวเพื่อนนิดเดียว <laughs> แม่ไม่รู้อยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้โหไง
Op 4 eliminated.
เรียบร้อยวิ่งมาโดนอีกปึ๊ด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 เขาเรียกว่าเกมแรกเป็นเกม
Mission successful.
warm ก่อนครับทุกคน เกม warm เกม warm นะครับ <laughs> แต่ดูจากรูปนี่คือปืน Jaeger ดูเล็กลงเยอะนะครับถ้าที่ผมดูนะครับมองด้วยสายตานี่คือรู้เลยว่าปืนเล็กลงเยอะเลย <laughs> มีมีดนะครับจะงอยมีดนิดๆ
Secure the bombs.
มาแก้ตัวหน่อยครับสำหรับ Jaeger ครับผมโอเคเป็นด่าน โอเรกอนนะครับอ่ะวางไว้ตรงนี้เลย วางแบบคนคูลๆ มันบอกว่าให้ไปติด แฮชนะครับได้เลยเพื่อน อะไรวะเนี่ย โดนเพียบ <laughs> โดนเพียบไปหมดเลยครับเดี๋ยวติดแฮชให้เพื่อนก่อน ตกใจกับโดนครับ <laughs> ยิงกันอย่างรวดเร็วทันใจ มี Calling Melody ด้วยครับ มาฝั่งนี้หรือเปล่าครับถ้าที่ผมฟัง ใช่ครับมาทาง โอเค อ่ะเอา เพื่อน ไม่ตั้งใจมาโดนหัวเอง โอ้มาแล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอ้ยเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนมาช้าไปนิดเดียวเองอ่ะ มันกดค้างเลยทุกคน
Located a bomb. Protect it.
โอ้แบบออกไม่ได้เลยเมื่อกี้นะ
Op 4 remaining.
ตอนนี้กล้องโดนด็อกไฮบีแฮกแล้วด้วยนะครับแต่เหมือนจะมาทางฝั่งนี้หรือเปล่าแล้วเก็บไปหมดครับโอเคสวยงามครับ
Op 4 eliminated. Mission successful.
ผมเมื่อกี้คือยิงสู้ไม่ได้จริงๆครับแต่งงว่าช็อตที่ยิงโดนหัวตรงบันได บันไดบลูนี่คือแบบทำได้ไงวะ <laughs> ติดแก๊เจ้ให้หมดครับผม โอเคเอาฝั่งนี้ไม่ได้ rotate ด้วยอะไรวะเนี่ยเพื่อน ลงข้างล่างดีกว่าครับมา เราจะไปแจกครับเราจะไปแจก <laughs> อามารูรัสเหรอครับน่ะ โอเคครับ รัดหรือเปล่า ได้คิวครับ อามารูรัสจริงแหละ โอเคเขาไม่เห็นแล้วฮะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อยู่ซ้ายเราฮะตอนนี้ นิ่งๆไว้ครับ <laughs> นิ่งๆไว้ใจเย็นๆ เพื่อนจัดการได้ข้างล่างอยู่ครับ ตายหนึ่งครับเลยตัว ครับ
Last operator standing.
โอเคครับผมสวย
Op 4 eliminated.
ได้ยิงแล้วได้ยิงแล้ว <laughs> คุมหน่อยคุมปืนหน่อย สุดยอดครับ เริ่มเล่นได้เริ่มเล่นได้ทุกคนเริ่มเล่นได้ละ <laughs> คราวนี้เราเล่นเป็นห้องล่างนะครับแหมแก้ตัวแก้ตัวนะครับ
10 seconds
โอเค เราวางไว้นี่เลย วางไว้นี่ไหมวางไม่เอาดีกว่าผมว่าผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่าฮะแบบเปิดประตูเดินเข้ามาเปิดประตูเดินเข้ามาเดินเข้ามาครับ
5 seconds and counting.
ก็แกดเจิต ไม่ได้วางเลยครับ
Surveillance on bombs. Op 4 has
<laughs> ไม่ได้วางแกดเจิตเลยครับทุกคน อามารูรัสอีกวะเนี่ยอามารูอ่ะเอ้ยเพื่อน ไม่ต้องรีบนะ ยังไม่ได้วางแกดเจิตเลยเพื่อนใจเย็นๆ โอเคครับวาง โอเค ผมมาเล่นในฝั่ง freezer แล้วกันครับ ดูกล้อง freezer ไว้แล้วกันนะถ้ามีคนมาก็จะเห็นครับ ดูกล้อง freezer รอครับ เหมือนจะเข้าที่เดิมหรือเปล่าน่ะ หรือเปล่าครับเพราะว่าทางนี้ไม่มานะ มาเข้าทางไอ้นี่แทน โอ้ my god ปืนเราไกลๆก็ลำบากอยู่นะฮะ ยิงกดไว้ก่อนครับ ตายครับเพื่อน
OpFor located a bomb. Protect it.
มีปะเนี่ย โอ้ยมัน โดนอยู่โดนอยู่เพื่อนสวย สวย
OpFor, last operator standing.
สวยให้เพื่อน จัดการไงชนะโอ้โหแล้ว
OpFor eliminated. Mission successful.
หยิบ skin ใหม่มาเพื่อนจัดการนะครับ <laughs> เน้นยิงจริงๆกระสุนก็น้อยลงเยอะนะครับลดไป5นัดเลยนะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด พิมพ์ easy ด้วยนะ <laughs> แม่สุดยอดจริงครับผม the best the best จริงฮะ มาเลยเพื่อนเราจะเก็บเกาะของนายผมว่าจริงๆถ้าเรื่องเกาะเป็นเลือดนี่ก็เป็นอะไรที่น่าจะเจ๋งเหมือนกันนะฮะแม่โอเคมี Thunderbird ด้วยนะจ๊ะโอเคครับวาง gadget ครับหน้าที่ของเรา คือวาง gadget ครับวางเสร็จแล้วจะไปตายไหนก็ไปครับ <laughs> ได้ไหมได้ไหม แต่ว่าหลายๆคนก็แบบเรียกว่า Jaeger นี่ก็โดน nerf กันแบบจนแบบเยอะพอสมควรนะครับแม้ว่า อะไรนะจะโดน nerf กันไปแต่ก็ยังมีคนเล่นกันอยู่นะครับพอๆกับแอดแหละฮะ <laughs> โคนา standby มีคนมาแล้วเหรอใช่ครับมีคนมาแล้วได้ยินเสียงครับมาอย่างรวดเร็วทันใจ อยู่ข้างบนเหรอครับ มาฝั่งไหน ฝั่งซ้าย
OpFor has located a bomb. You know what to do.
โถผมนึกว่าฝั่งซ้าย ตายครับ ใจเย็นเพื่อน
Be advised, OpFor has located a bomb.
ช่วยเพื่อนยังไงดีอะโอมาริทโลมาใส่แล้วอะ
One friendly remaining.
ไม่น่าจะไหวมั้งคราวนี้ ตัวท้ายแล้วปะ ใช่ครับ reload คิวก่อน มีตัวหนึ่งดาวนี่ โอ้ไม่ไหวครับ เมื่อ กี้ยิงยิงทุก
Mission failed.
ทางแล้วนะแต่ แบบไม่ไหวจริงๆครับคือเลื่อนหมดแหละนะครับมันมาเข้าอีกฝั่งหนึ่งได้ยินเสียงนะครับแต่ว่าหันไม่ทันครับถือโอเคครับเมื่อกี้ได้ยิงเยอะมาก
All friendlies have been neutralized.
<laughs> ห้องเดิมซะด้วยอ่ะแก้มือแล้วกันใช่ปะห้องเดิมปะ ใช่ครับแก้มือแก้มือ แหมเมื่อกี้แบบ <laughs> ยากจริงครับ
Surveillance online.
เพื่อนเกมนี้ช่วยผมยิงด้วย นะ
OpFor has a defuser.
เกมที่แล้วไม่ช่วยผมยิงเลยอ่ะ ยิงกันจนเหนื่อยเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนเรามันพลาดกันได้นะครับผม เนี่ยเพื่อนไปโรมละเราไปโรมบ้างได้ไหม เพื่อนจัดการแล้วทุกคน ยังไม่มีคนลงมานะเท่าที่ผมดู หรืออยู่ข้างบนเลย จริงๆเล็งไกลๆ Jager เป็นอีกตัวละครที่ยิงสู้ลำบากนะครับ ถ้าคุมไม่อยู่อย่างงี้ ซึ่งผมคุมไม่อยู่ <laughs> ได้ไหม เฮ้ยเพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงแล้วเฮ้ย เฮ้ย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 
Located a bomb. Protect it.
เฮ้ยของจริง
One Op 4 remaining.
เหลือแค่ตัวลิทโลครับ อ๋อฟอเรสครับจำชื่อแกดเจิตครับแต่ไม่จำ ข้างบนครับโอเคเพื่อนบนหัวผมเลยเนี่ยเพื่อน ปั๊มสวยไม่ตายด้วย
15 seconds.
15 วิแล้วครับ โอ้โหมันไม่โดนหัว
10 seconds left.
จะแพ้แล้วจะเป้ามุมมันคือมุมมันแคบมากครับมุมมันเล็กมากครับช่องมันนิด
5 seconds left.
นึงฮะ แต่ว่าไงก็ชนะครับดูจากโอเคครับผม
Victorious. Hostiles eliminated.
แก้แค้นแล้วนะเกมนี้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้ยิงแต่ว่าอะไรครับชนะก็ถือว่าภูมิใจมาดูกันต่อครับกับคาเฟ่ดัสโตเยฟสกี้ครับผม อยากจะแบบ ให้มันมีแบบแอนิเมชันเอามีดฟันนะฮะโหคงจะเท่น่าดู <laughs> โอ้ยากครับผมบอกเลยอยากเอามีดที่อยู่ตรง ไอ้นี่ฟันจังเลยนะครับแต่มันฟันไม่ได้นะครับแหม เพราะว่ามีไว้ประดับนะครับฟันไม่ได้ฮะ <laughs> ครับผมวางเรียบร้อยครับฝั่งนี้ปิดหมดเลยเหรอเพื่อนไอ้ยา
A bomb.
Cam in position.
มีทวิชด้วยครับ ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ยิงตอดไปก่อน วิ่งขึ้นบนดีกว่าฮะปล่อยเขาเล่นแบบนั้น คอลลิ่งเมโลดี้ครับ สวยครับศพแรกครับ เก็บไปแล้วเพื่อนเหมือนจะเข้าทางนั้นหรือเปล่าฮะ ข้างบนมีหญิงด้วยฮะ สวยเพื่อนไม่ต้องยิงอะไรเลยครับตอนนี้ เอามีดฟันหน่อยไหมเพื่อนย่า
Op 4 last stop standing.
แม่มันไม่เอามีดฟันอ่ะมันเอาปืนยิงอ่ะครับทุกคน สวยครับแม่
Op 4 eliminated.
มันดูดีที่สุดเลยเว้ยเกนะครับผมแม่ทีมโหดทีมโหด สวยครับแม่แบบอยากจะวิ่งเข้าไปแล้วเอามีดแบบเป็นเอฟเฟกต์เอามีดแบบชึกเข้าไปแล้วตายอ่ะโอ้ มันคงจะเท่น่าดูนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับขนาดเล่น Jaeger สักทีนะครับจริงๆปกติไม่ค่อยได้เล่นนะ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ skin ปืนของ Jaeger นะครับสำหรับปืนติดมีดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เท่ดีนะครับก็ยังเป็นตัวละครที่ผมเชื่อว่ายังมีหลายคนยังเป็น main อยู่แล้วก็ยังเล่นกันอยู่นะครับผมแม้ว่ามันจะ โดน nerf จนแบบโอ้โห nerf จะไม่รู้จะ nerf ยังไงแล้วสำหรับ Jaeger นะฮะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นสนุกดีนะครับแล้วก็ปืนก็ค่อนข้างดีเลยถ้าคุมดีๆนี่บอกเราเป็นอีกหนึ่งปืนที่สู้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแม้วันนี้อาจจะเล่นไม่ดีมากแต่ก็สนุกดีนะครับมาโชว์ skin ใครอยากได้ skin นี้ก็ Battle Pass นะครับผมเวล50นะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันทุกคนครับบ๊ายบาย